โอ้ย โอ้ย ละนอ สมเด็จพ่อสอนลูกๆให้รู้จักวิธีหาปลา ไม่ได้สอนให้ลูกขอปลา นี่คือปรัชญาแห่งความพอเพียง ของพระผู้ บาน ละโอยละหอดวันออกพระเมรุสมเด็จท่าน ไทยทุกเผ่าชาติพันธุ์ใจละหอยมอยละแมง ละพ่ออยากมอยละแมง26 ตุลาคม 2560 น้ำตาคนไทยไหลท่วมทุกคนแห่ง ละน้อมทรงเสด็จพระโพธิสัตว์ทรไทยโอ้ยเมื่อฟ้า สู่วิมาน สู่วิมาน โอ้ย โอ้ย ละนาง โอ้ยละน้องพี่คนไทยเอ๋ย ละย้อนบุญหลายสายเย้าอิงพระสกนิกรชายหญิงจังได้เกิดในยุคทอง นับตั้งแต่พ่อสอ2489ฮอด2559เอ้ยนานเนินนับวัดสา ละ70 ปีตัวราคา ที่พระพ่อพระผู้บาน ทรงเป็นราชาของราชัน ตุ้มนครเป็นขวัญมิง ละคิงออบคิงคือองค์ไทยกับคนไทยเปรียบปานพอ มวนไฟฟ้าบ่ต้องขอ พ่อหลวงมีแต่ให้ประทานไว้ทั่วแผ่นดิน ตลอดพระชนชีพสิ้นเพิ่นทำเพื่อปวงไทย บ่เคยทำโครงการใดเพื่อส่วนตัวพระองค์ท่าน ละมีแต่ทำเพื่อเมืองบาน ละมีแต่ทำเพื่อเมืองบ้านนับของการเป็นเครื่องมือน งานอื่นๆแยกย่อยอ่อยซอยสร้างเหล่าทั่ว ไทย สิ่งที่ทรงเหตุให้ตามศาสตร์แห่งพระราชา พัฒนาเป็นแนวเศรษฐกิจพอเพียงยังยืนยาว เยิน ความเจริญของมันพุ่มคุ้มกันมีพร้อมพำพ่อหลวงสอนให้จำทำให้ดูทุกเรื่องจนเมืองบ้านสม เลอ ละแต่แล้วฟ้าวางเวอ แต่แล้วฟ้าวางเวิงผัดเซินพอเมื่อสวรรค์ พระสกนิกรไทยลำพันลำพึงปะหนึ่งน้ำตาสิแปนเบา ละ13 ตุลาคม 2559 พระสกนิกรไทยเฮา ซุ้มลูกเต้า ให้วอนวอน วิปโยคทั่วนครทั้งผู้ท่อนทุกเขตคุมตกหลุมเสา แทบเท้าตาย ไทยได้รับข่าวลายสมเด็จพ่อสวรรคต ไทยทั้งเมื่อทั้งมวลเมื่อยมโน อุกเอา ประมุขไทยเล่นแกนเงาทรงปิดภาคอวตารณภายพื้นโลกลุ่ม เสด็จสู่ภูมิสันฝ่ากายมาแล้วกว่าปี วันที่ 26 ตุลาคมสิฮอดนี่กว่าปีหนึ่งกับ13 วัน และถึงกำหนดสำคัญคักกว่าสุอันทัน เลือง ประชานิกรไพเบื้อง เคยเพิงสมภารสมเด็จพ่อ ตั้งใจจดใจโจ สิทรงเสด็จพ่อสู่ฟ้า น้ำตาท่วมทินไทย ละน้อมอาลัยเทือสุดท้ายสุดคักสุดอีหลี สิเหลือเพียงพระบรมอัฐิกับสิ่งดีๆทรงทำไว้ พระสกนิกรไทยตั้งเลียงเห็นพระคุณท่านคุณูปการสมเด็จพ่อ ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อต้องสำนึกให้ได้ตามห้อยไทยพระพ่อเฮา ลาหลังรัชกาลที่เก้าเข้าสู่ร10สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันท่านสิพาไทยเฮา เฟือง เศรษฐกิจพอเพียงที่ดำรงทรงคุณค่าเป็นศาสตร์พระราชาที่ชาวโลกย่องว่าเด่น ยูเนสโกแห่งยูเอ็นยังเชิดชูเกียรติกองโอ้ยย่อยองพระพ่อหลวง โอ้ยมือนี่มาหอดช่วงสมเด็จพ่อมือสวรรค์ ดอกไม้จันดอกไม้ใจจากลูกไทย ไหลหอมทอน พระสกนิกรถวายความอาลัยครั้งสุดท้าย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ท่าน ได้เพิงบรมโพธิสมภารเย็นศิระสุงเก่า ย้อนบารมีนาวก่อนมา ลาสาธุ สาธุเด้อ เกิดชาติใหม่ใน ชาติหน้าขอเป็นลูกพ่อองค์ภูมิพล ทำบุญกุศลเข้าใดสิอธิษฐานฝันเฟือง ด้านเศรษฐกิจพ่อเพียงกสิตามห้อยพ่อ ต่อยอดทุกโครงการที่พ่อท่านทำให้เบิ่ง ละโครงการ9101ลูกเข้าใจแจ่มแจ้งโอ้ยแท่งสอดบอนสิทำ ว่า องค์ พระยอดสยามพระนามศักดิ์สิทธิ์ บรมนาถบพิตร ถ้วยไทยทั้งพอ ในโอกาสนิวัสวรรค์ ตาม คันโล ปวงไทยร้องไห้สะอื้น ทเว ทวี และ 26 ตุลาคม 2560 นี้ ถวายพระเพลิงสมเด็จพ่อ ลูกขอตั้งปณิธานสีสารต่อ สิ่งที่พ่อบอกไว้ แทนคุณไทย ปิ่นสยาม ถึงข้าวข้ามโอ้ย โอ้ โอ้ย ละนา